ซีรีส์เผยแพร่ธรรมของปรมาจารย์จินโพธิ เคล็ดลับของวิชาชี้นิ้ววิเศษ ตัดตอนจากรู้จักบารมี 6
在武林之中，
ในยุทธจักร จะฝึกวิชานิ้วแห่งวัชระได้อย่างไร
大力金刚指说怎么练？
มีคนโง่คนหนึ่งได้ฝึกวิชานี้บนกำแพงเมืองทุกวัน
那个人有个傻子说，在城墙砖上每天点一下，每天点一下。
จิ้มลงไปแบบนี้ทุกวัน
说3年之后，
3 ปีต่อมา
说有一个人向他的师傅来挑战，
มีคนหนึ่งมาท้าทายอาจารย์ของเขา
三天两脚把师傅给打伤了。
ไม่กี่กระบวนท่าก็ทำให้อาจารย์บาดเจ็บ
几个兄弟上都打不过那个挑战者，因为师傅够厉害了，
ลูกศิษย์หลายคนก็เอาชนะคนนั้นไม่ได้เพราะตัวอาจารย์ก็เก่งกาจอยู่แล้ว เหล่าลูกศิษย์จึงพ่ายแพ้ต่อผู้ท้าชิงคนนั้น
徒弟都被那个挑战者打败。
แต่สุดท้ายศิษย์ผู้โง่เขลาคนนี้ขึ้นไปจิ้มหน้าผากผู้ท้าชิงคนนั้นผลก็คือจิ้มเป็นรูรูหนึ่งขึ้นมา
所以这个傻徒弟上去之后，把那人挑战的脑门上点了一下，就点了个洞，
และเขาคนนั้นก็ตายไป
那个点死了。
จากนั้นเป็นต้นมาเขาก็โด่งดังจากนิ้วแห่งวัชระหลายคนมาเรียนรู้จากเขาเด็กที่เป็นเพื่อนบ้านบอกว่าเขาสมองขี้เลื่อยเป็นคนโง่
从此这个人大力金刚指出名了，都跟他学。就他邻居的那个孩子就说他是个草包，是个笨蛋，
ตอนเด็กๆฉันต่อยจนเขาจมูกช้ำหน้าบวม
小时候把他打得鼻青脸肿的，那没想到他练出这个来，
คาดไม่ถึงเลยว่าเขาจะฝึกวิชานี้สำเร็จ
所以我要超过他，
ฉันต้องการอยู่เหนือเขา
就
ฝากตัวเป็นศิษย์เขาถามว่าฝึกฝนอย่างไรเขาบอกฉันก็จิ้มอิฐกำแพงเมืองทุกวันเธอก็จิ้มสิ
拜他为师。说怎么练呢？说我每天我在那点城墙砖，你去点一下，但是一天
อิฐก้อนหนึ่ง
每个砖只点一下啊。
ให้จิ้ม1 ครั้งนะแต่เขาคนนั้นอยากได้วิชาเลยจิ้มไป 10 ครั้ง
他为了求功夫，一天点10 下，
ผ่านไปครึ่งปีนิ้วก็หัก
半年之后这个指头断了。所以这叫什么呢？
อันนี้เรียกว่าอะไร ดึงต้นกล้าให้โต
拔苗助长，
ก็คือต้นกล้ากำลังเติบโตอยู่ใต้ดินเพื่อเร่งให้โตเร็วขึ้นก็เลยดึงมันขึ้นจนขาดไม่ใช่แค่ต้นกล้าไม่มีแล้วตายไปหมดแล้วด้วย
就是我那个秧苗在底下长呢，不是长快点，拔它一拔就断掉了。不但秧苗没有了，还都死掉了。你要收获的东西都没有。
สิ่งที่คุณต้องการจะเก็บเกี่ยวก็ไม่มีอีกต่อไป
就是我们要平时促使自己
ก็คือปกติแล้วเราต้องผลักดัน
保持
แนวคิด ที่ไม่ยึดติด
清净的、
ที่สงบนิ่ง
无所执着的这种思维方式。
ของตัวเองเอาไว้ อย่ามัวแต่คิดว่าโอ้ยไม่ได้นะ
不要总想着，哎呀，不行，
ฉันอยากอายุยืน
我要求长寿啊！我现在才80 岁，
ตอนนี้ฉันอายุ 80 ปีเองฉันอยากมีชีวิตที่ยืนยาว
我求长寿啊。当
คุณคิดยึดติดเกินไป
过分执着的时候，
ต่อให้คุณเดินปากว่าก็จะเกินเลยไปได้
你就是走八卦都会走过头。你的比如说我要求哈，
เช่น อาจารย์ให้สูตรท่อง
简单的口令
และข้อกำหนดภายในแบบง่ายๆเมื่อคุณทำจนเกินระดับนอกจากจะไม่ได้ผลกลับจะมีแต่ข้อผิดพลาดอีกด้วย
和内在要求的时候，你当过的时候，不但没有功，反而会有错。
ไม่ได้วิชาแถมมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นอีกด้วย
不但不会得法，反而会出现错误。
ในการปฏิบัติธรรม
在修行之中，我们不能去求得，
เราไม่ต้องไปปรารถนา
我今天我要获得一个大法力，这些都不能追求。
ว่าวันนี้ฉันจะต้องได้วิชาที่เก่งกาจไม่ต้องไปตามหามันแต่ก็ต้องปฏิบัติต่อไป
但是法该修要修。所以修法的本身是不放弃，
ดังนั้นการปฏิบัติธรรมคือการไม่ละทิ้ง แต่ห้ามยึดติดในความคิดจนเกินไป
但是在意念上不要过分的执着，
แต่แน่นอนว่าต้องนำไปปฏิบัติ
但是一定要执行。当任何执着的时候，
เมื่อมีการยึดติดใดๆเกิดขึ้น ก็จะเกิดข้อผิดพลาดเช่นวัดของท่านต้องการก่อสร้างต้องการเงินทุนฉันให้เงินท่านก้อนหนึ่งสร้างเลย
都出现错误。说，比如说我现在你这个庙需要盖房，需要钱，我给你一笔钱盖起来，但是我要获得1 个亿，我现在在这捐
ฉันต้องการได้เงิน 100 ล้านฉันจะบริจาค5ล้านฉันหวังว่าจะได้รับ 100 ล้านตอนปลายปี
500万，我希望获得1个亿到年底。
คุณบริจาค5 ล้านปลายปีจะได้100 ล้านเหรอถ้าไม่ได้คุณก็จะผิดหวัง
你捐了500万，到年底能得1个亿吗？如果得不了，你会失望。
ดังนั้น
所以，我们一个修行的人，
พวกเราคนที่ปฏิบัติธรรมควรรักษาความสงบอยู่ในความไม่ยึดติด
应该时时保持清净、无所执着的
ตลอดเวลา
那个状态。
但是无所执着，并不代表说我也不修了，
แต่ความไม่ยึดติดไม่ได้แปลว่าฉันไม่ต้องปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่ทานมังสวิรัติแล้ว
我也不吃素了，
ฉันจะไม่เดินปากว่าไม่ฝึกวิชามหารัศมีจะไม่ปฏิบัติธรรมอะไรทั้งนั้นเพราะไม่ยึดติดกับสิ่งใดเลย
我也不走八卦了，我也不修大光，我什么都不修，因为无所执嘛。
อันนั้นเรียกว่าไร้ประโยชน์
那是叫做有所废，
ก็คือทุกสิ่งก็จะไร้ค่าทั้งหมด
这什么都可能会废掉。
ไม่ยึดติด
无所执不是做刻意的究竟执着，
ไม่ใช่จงใจที่จะไม่ยึดติด พอยึดติดก็จะผิดทันที
一执着就是错误。
แม้แต่การฝึกกังฟูระดับสูงก็ห้ามยึดติดแต่เป้าหมายคือคุณต้องการเป็นสุดยอดในยุทธจักรตอนฝึกฝนก็ต้องละทิ้งความคิดนี้ด้วย
连最高的武功修法都不能执着，但是目的你是成为武林高手，修的时候还放弃这个心态，
ถึงจะปฏิบัติได้ระดับที่สูงยิ่งขึ้น
才可以修成更高。所以修行不在于真正快速能得法，
ดังนั้นการปฏิบัติธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วที่จะบรรลุ แต่อยู่ที่ความภาคเพียร
而在于坚持、
อุตสาหะ และความ
恒心、真诚，
จริงใจ จิตใจที่มีความจริงใจที่สุดถึงจะบรรลุหลักธรรมได้
最最真诚的心进入得法。
เรียนรู้หลักวิชาด้วยความสงบและจริงใจ มีความอุตสาหะสะสมไปทุกวันถึงจะบรรลุผล